สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับเฟิร์นนะคะ จากช่องสาวใต้พาเพลินนะคะ วันนี้ก็เปิดคลิปกับน้องเป็ดกับกาบนะคะ <laughs> ฝนกำลังตกนะคะ ถึงแล้วก็เป็ดมันก็มาคอยที่กินอาหารนะคะเพื่อนๆ นี่ วันนี้นะคะเพื่อนๆ เฟิร์นมีอะไรจะมาแกงนะคะ เป็นของที่มีแต่เฉพาะภาคใต้เลยแหละเฟิร์นว่านะ ใช่ไหมบี เพราะว่าถ้าไม่มีต้นยางเห็ดแครงมันก็จะไม่งอกนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นเห็ดแครงนะคะเพื่อนๆ เห็ดแครง แต่ว่าเวลาเราไปเก็บมันจะอยู่ที่ต้นยางที่มันล้มนะคะ ทีหลังมันจะเกิดเป็นเชื้อเห็ดนะคะเพื่อนๆ พอเกิดเป็นเชื้อเห็ด เห็ดแครงก็จะงอกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่คือเห็ดแครง แต่สมัยนี้มันหากินง่ายแล้วแหละเพื่อนๆ เนอะ เพราะว่าเขาเพาะขายแล้ว แต่ว่าที่เพาะขายอันดอกมันจะเหนียวนะคะ แต่ว่านี่ดอกมันจะกรอบกรุบๆ นะคะเพื่อนๆ อร่อยมากนะคะ วันนี้เฟิร์นก็จะมาแกงนะคะเพื่อนๆ จะมาแกงคั่วกะทิเห็ดแครงใส่เนื้อวัวนะคะเพื่อนๆ ใส่เนื้อวัว <laughs> ตอนนี้พี่ใหม่ก็กำลังเด็ดตีนนะคะ นี่ เพื่อนๆ สังเกตนะคะ ตีนมันจะดำๆ เพราะเราไปเก็บที่ต้นยาง เดี๋ยวๆ เอง นี่เห็นไหมคะ ตีนมันจะดำ
เด็ดลงนี่
เล็บพี่ก็ดำ
เล็บก็ดำ
<laughs> นี่นะคะ พอเด็ดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างน้ำนะคะเพื่อนๆ
เอาแต่เกล็ดนั่นเอาออก แต่เกล็ดเล็บนี่เอาไม่ออก
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างน้ำสักสองสามน้ำนะคะ ผือกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเลยวะ
เออ ต้องกดให้มัน
เออ ต้องกดแชร์ เดี๋ยวเฟิร์นก็ให้พี่ใหม่เด็ดไปก่อนนะคะเพื่อน เฟิร์นที่ถ่ายตอนเก็บก็พอดีว่าโทรศัพท์ไม่ได้เอาไปนะคะ ถึงก็เลยถ่ายตอนแกงให้แลเลยละกัน ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ พี่ใหม่ก็ได้เด็ดตีนเห็ดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราเฟิร์นก็จะเอามาล้างก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะล้างกันประมาณสองถึงสามน้ำนะคะเพื่อนๆ พูดง่ายๆ ว่าล้างจนว่าไม่มีทราย และก็ไม่มีดินนะคะ
เหมือนกันแหละ ทรายกับดิน
<laughs> นี่นะคะ เวลาล้างก็ต้องย่ำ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 นะคะเพื่อนๆ
มันได้
ล้างจนว่าสะอาดนะคะเพื่อนๆ เห็ดเนี่ยนะ ย่ำพรือก็ไม่เนียนค่ะเพื่อนๆ เพราะดอกมันแข็งนะคะ ย่ำพรือก็ไม่เนียนนะคะ
ออกไปแต่ว่า
ย่ำไปเลย วิธีการเลือกนะคะ เดี๋ยวถ้าว่าวันไหนเฟิร์นไปพบไอ้เห็ดแครงแล้วตามขอนไม้ยาง เดี๋ยวเฟิร์นจะถ่ายแลนะเพื่อนๆ ว่าวิธีการเก็บ ต้องเก็บดอกพันพรือนะ เพราะว่าบางทีมันก็มีหนาวเหมือนเนี่ย แต่มันแลไม่รู้นะคะ
สมัยนี้มันมีทั่วประเทศแล้วใช่ไหมต้นยาง แต่ว่ามัน
มันไม่เหาะใช่ไหม
มันไม่เหาะ เพราะควายใต้นี่คนมันมา
ฝนมันจะชุกกันนะ ถึงทีหลังมันจะ นี่ค่ะสวยนะ
มันต้อง ให้คุณตกมา
ข้าวเพียบเลย
กันมันถึงจะเอา
แต่ตอนนี้นะพี่ก็จะมีไอ้ ข้าวโพดพันธุ์นะ
อืม
ก็มีนะเห็ดแครงเพราะว่าแต่ว่ามันกินถึงมันเหนียวมันไม่ร่อยมันขึ้นเองตามธรรมชาตินี่มันร่อย มันกินนึงมันกรุบกรุบอ่ะเพื่อนๆคือว่าเพื่อนก็ย่ายเพื่อนๆหลงอย่างแรงเลยนะระหว่างแบบเพาะกับแบบขึ้นตามธรรมชาติแต่ว่าพูดได้ให้ไว้ได้แต่มันขึ้นตามธรรมชาติมันก็อร่อยไปหมดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวยมากเลย สวยมากนะคะเพื่อนๆนี่พี่ใหม่ล้าง เราก็จะล้างเรื่อยๆช่องทำน้ำจนว่าไม่มีชายนู่นแหละเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะ ขั้นตอนแรกนะคะเพื่อนๆ เราก็ตั้ง น้ำให้เดือดก่อนนะคะแต่ว่ายอดไปนิดเดียวนะคะน้ำเพื่อว่าเราจะได้
รวนเนื้อ
รวนเนื้อไว้นะคะเพื่อน เหมือนกับว่าบางคนก็ใช้วัวแก่ถึงมันอาจจะเหนียวแล้ว ก็อาจจะแบบว่าตั้งไฟไว้นานให้มันเปื่อยก่อนนะเพื่อนๆในเดี๋ยวเราต้องมาใส่เครื่องแกงนะคะ ทีนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่พร้าวนะคะเพื่อนๆน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำกะทิ ลูกละเลยเพื่อนจะใช้กะทิขวดนะคะเราใส่ไปก่อนครึ่งนึงนะคะเพื่อนๆ แต่ทีนี้เราก็ใส่เครื่องแกงนะจ๊ะเพื่อนๆ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ ใส่ให้มากค่ะ ถ้าอยากเผ็ดมากเครื่องนะคะ เองอยากเผ็ดมากเผ็ดน้อย
เผ็ดมาก
บ้าอู้เลย ทีนี้เราก็ใส่กะปินะคะหรือว่าเคยนะคะเพื่อนๆเลยเคยบ้านเราแต่นั้นข้าวเพียบ เครื่องทานไหนก็เคยทานนั้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตั้งให้เครื่องแกงมันเดือดก่อนนะคะเพื่อนๆ พอเครื่องแกงเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่เห็ดไปเลยนี่เห็ดนี่มาอันเพียว เป็นโคมเลยเพื่อนๆแค่กำเดียวนี่ก็ได้เนื้อเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยแต่ก็อร่อยดีแล้วนะเองนะ
อืม
ใส่หมดเลยนะ
นั่น นั่นไม่กิน ถ้าคุณไม่ตกไม่ใช่มโน
ใช่เลย
น้ำปอกคลิกคลิก
ใช่ มันต้องใส่น้ำให้มันมาแต่นี่น้ำน้อยสักนิดแต่เดี๋ยวน้องเพราะว่าน้ำน้อยเพราะอะไรเองเพราะเรายังต้องใส่น้ำกะทิไว้ในครึ่งไงไว้เป็นหัว
<laughs>
เทครึ่ง เราไว้เดือดก่อนนะคะให้เห็ดสุกก่อนนะคะเพื่อนๆ ทีนี้นะคะเพื่อนๆ มันเดือดแล้วนะคะแกงเดือดแกงของเราเดือดแล้วเราก็ใส่ ปรุงรสไปนะคะเพื่อนๆใส่เกลือนะคะ ใส่รสดีนิดนึง นี่นะคะ รสดีนะ บางคนเขาก็ไม่ใส่นะคะ น้ำตาล แต่เฟิร์นใส่นะคะเพื่อนๆ น้ำตาล บ้านเฟิร์นนั้นถ้าแกงคั่วหรือว่าแกงอะไรเนี่ยคือต้องเปรียบน้ำตาลนิดนึงให้พอเปรียบหวานนะคะเพื่อนๆ
แล้วก็ชิมรสตามต้องการ
คนคนก่อน แล้วก็ชิมเลยว่าได้ตามที่เราต้องการหรือยัง เดี๋ยวใส่อีก
อย่าให้นักแหน่
มันจืดไปนิดนึง
เติมอย่างละเอียดแล้วอุ้ย
ใช่ เพราะว่าอย่าใส่ไปทีมะนะคะ ตูมเดียวเค็มเค็มเลย แกงเห็ดวันนี้ต้องแรง มันขี้เค็มไหม
อืม
ทีนี้นะคะ เราก็จะใส่ผงชูรสนะเพื่อน ไม่ว่าทำไม่ได้นะคะ ผงชูรสเราต้องใส่หลังเพื่อนนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ เราก็ใส่น้ำกะทินะคะ ส่วนที่เราเว้นไว้นั่นเองนะคะเพื่อน ไม่ต้องคอยให้มันเดือดแรงนะคะเพื่อนๆ เอาแบบพอเดือดเดือดนิดๆ พอนะคะ ถ้าบ้านเฟิร์นนั้นก็เรียกครัก ถ้าปล่อยครักกันคือไม่ได้นะคะ หัวเปล่ามันจะเตะนะคะ แต่ถ้าว่าเดือดนี่คือนิดๆ นะคะ มันพอเดือดตุ๊บๆ อ่ะ ทีนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ใบมะกรูด เพิ่มความหอมนะคะ
กวาดไว้เลย
เห็ดขนนะ เห็ดแครงนี่นะคะเพื่อนๆ มันก็กลิ่นเลย มันก็คล้ายๆ กับเห็ดขนนะเพื่อนๆ ตามต้นยางมันก็เหาะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เห็ดขน มันก็มีเหมือนกัน ถ้าว่าควายอื่นเขาจะเรียกเห็ดขอนนั่นเองนะ มันชอบอยู่พัน มันชอบเหาะตามขอนไม้นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ วันนี้สำหรับแกงคั่วเนื้อวัวนะคะ ใส่เห็ดแครงนะคะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่เฟิร์นเพิ่งทำครั้งแรกเลย เพราะปกตินะคะ เห็ดแครงเขาจะไม่ใส่เนื้อวัว เพราะส่วนมากเขาจะใส่กับหอยแครงนะคะ มันจะเข้ากันนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมมากดติดตามให้สาวใต้พาเพลินด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจกันยาวๆ นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ